สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับชมพู่พัชชาในช่วงคุยกันวันใหม่นะคะวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของผีค่ะคุณผู้ชมถ้าพูดเรื่องผีแล้วหลายคนถามว่ามาพูดอะไรกันตอนเช้าแบบนี้นะคะจริงๆเรื่องผีเป็นความเชื่อส่วนใหญ่ของคนไทยสมัยก่อนจริงๆส่วนนี้ตอนนี้บางคนก็ยังเชื่ออยู่นะคะถึงแม้เราจะไม่เคยเจอก็ตามเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ต้องเช็คใช่ไหมคะโรงแรมนี้มีผีหรือเปล่าพื้นที่นี้มีผีหรือเปล่าแม้กระทั่งเวลาเราไปต่างประเทศบางทีเราจะต้อง search ดูด้วยซ้ำว่าที่นี่มีผีหรือไม่เรื่องผีจริงๆมันก็เป็นอิทธิพลอีกหนึ่งอย่างนะคะแต่เนื่องจากว่าโลกยุคนี้ค่ะเทรนด์ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเรื่องผีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อแล้วนะคะเราถูกหยิบยกเอาเรื่องผีกลายมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือทำให้เป็นคอนเทนต์ของสื่อดิจิทัลได้หลายท่านอาจจะสนใจมาในรูปแบบของเกมค่ะมาในรูปแบบของภาพยนตร์ทำให้มันกลายเป็นเรื่องของขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้ทีนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องนี้วันนี้นะคะพูดถึงเรื่องผีแล้วชมพู่กลัวผีเหมือนกันค่ะแต่เรื่องผีวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทั้งสองท่านนะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องผีนะคะคุณผู้ชมแต่เป็นบุคคลที่จะสามารถสรรสร้างคอนเทนต์เรื่องผีเหล่านี้ให้ก่อให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้นะคะเช้าวันนี้ค่ะต้อนรับทั้งสองท่านนะคะท่านแรกค่ะต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพร กาญจนภูมิค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากรและหัวหน้าโครงการนะคะส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะต้อนรับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ชาลีดาบรมพิชัยชาติกุลรองผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์วิจัยค่ะทำในเรื่องของหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือว่าบพข.นะคะตอนนี้สองท่านนั่งอยู่กับผู้แล้วสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกก่อนเลยค่ะพูดถึงเรื่องผีกลัวเหมือนกันค่ะ
กลัวเหมือนกันค่ะ
กลัวเหมือนกันถ้าจะไปจังหวัดไหนเนี่ยผู้ก็จะต้องเสิร์ชหาว่ามีผีหรือไม่อะไรอย่างไรแต่ว่าตอนนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ยเรามาในรูปแบบของผีที่มองแล้วเป็นรูปธรรมได้เราอาจจะเห็นเป็นรูปแบบของเกมเรื่องของภาพยนตร์ผู้ทำท่านคณบดีก่อนอันดับแรกทำไมอยู่ดีๆเราถึงหยิบยกเรื่องผีเอามากลายเป็นวัตถุดิบในการสร้างสรรค์เรื่องนี้ขึ้นมาคะ
อ่ะ อ่ะ จริงๆเรื่องผีก็อย่างที่บอกคือเป็นเรื่องที่เข้าถึงทุกคนแม้กระทั่งตัวเองกลัวก็ยังอยากรู้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาใครมาบอกตรงนี้มีไม่เอาแต่อยากรู้เพราะงั้นเนี่ยพอเป็นเรื่องของผีเนี่ยก็เลยสนใจแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เป็น
อยากรู้ค่ะ ค่ะ
global
อืม
คือเป็น story คนไทยมักจะมีปัญหาเรื่องของ story เนาะ
ใช่ค่ะ
story ไหนที่เป็น global เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ว่าชาติไหนก็น่าจะมีความรู้สึกเหมือนเรานะรวมถึงเราก็ได้อยากเรียนรู้วัฒนธรรมของต่างชาติในอาเซียนด้วยว่า
ใช่ค่ะใช่ อืม
ผีเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงเหมือนเราไหม
ค่ะ
หรือแตกต่างหรือน่ากลัวกว่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็เลย มีทีมวิจัยด้านนี้โดยเฉพาะนะคะแล้วก็จะมีทีมที่หลังจากได้เอาข้อมูลตรงนั้นแล้วอะมาดีไซน์แล้วก็มาทำเป็นโลกเสมือนจริงที่เกิดขึ้นวันนี้ค่ะ
อืม อ๋อให้กลายเป็น multiverse เลย
ใช่ใช่
ทีนี้ต้องบอกว่าพอเราทำเป็น multiverse เนี้ยค่ะถ้าเราเข้าไปทางด้านในเราจะได้พบเจอกับอะไรบ้างคะอย่างเช่นผีอะไรหรือว่าต้องทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ เบื้องต้นเลยค่ะเราจะต้องเลือกอวตารเป็นของตัวเอง
อ่า
เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราตายด้วยวิธีไหน
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นคือมันก็ไม่ถึงแบบว่าเราก็จะมีอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์เช่นถ้าเผื่อเราโดนแทงเราอาจจะได้มีมีดติดตัวมาด้วยหรืออะไรอย่างนั้นเราโดนยิงเราอาจจะแบบมีรูอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆรู้ว่าฉันตายยังไงอะไรเงี้ย
<chuckles> ดีไซน์เองเลย ค่ะ อืม อ๋อเหมือนเป็น item ต่างๆมีรูเหมือนในเกมอะไรอย่างนี้ ค่ะ อืม
นะแล้วก็เสร็จแล้วก็เข้าไปเราก็จะเจอเพื่อนในที่เป็นอวตารตัวอื่นๆนะคะที่เข้าอยู่ในวงนั้นรวมถึงเราสามารถไปเรียนรู้เรื่องผีต่างๆอันนี้คือโซนแรกคือโซนเขาเรียกว่าโซนรับแขก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็จะมีผีต่างๆเนี่ยเดินอยู่ซึ่งเราจะเปิดตัวด้วยผีน่ารักก่อนคือเราอะทำผีต่างๆเป็นดีไซน์ในลักษณะของความน่ารักนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ให้เข้าไปถ้าคลิกเข้าไปในตัวผีเนี่ยก็จะเห็น story ต่างๆที่
อืม
ผีตัวนี้มายังไงอะไรยังไงมีเรื่องเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมาจากประเทศอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่ง ใช่ใช่ซึ่งเราก็ไม่ได้เล่าแบบ
อืม
เราเล่าเป็นการ์ตูน
อ๋อ
ค่ะเป็นเหมือนการ์ตูนช่องตอนเด็กๆที่เราเนี่ยแล้วก็มี
ค่ะ
animate นิดนึงเพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ
อ๋อ ให้ดูไม่น่ากลัว
ใช่ใช่
ค่ะแต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นท่านคณบดีบอกว่ามันมีเรื่องของการรวบรวมผีในอาเซียนมาด้วยไอ้อย่างบ้านเราถ้าอยู่ในเกมนี้ถ้านึกถึงบ้านเรานั่นคือผีอะไรที่อยู่ในเกมบ้างคะที่
ค่ะ ตานี
แน่นอนค่ะต้นกล้วยใช่
เปรต ค่ะ
อันนี้คือเป็นของตัวแทนไทย
ใช่ใช่เป็นตัวแทนไทย
แล้วอย่างถ้าเป็นของต่างประเทศยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามีของประเทศอะไรบ้าง
ค่ะอย่างตัวน้องสีม่วงตัวนี้นะคะใช่เป็นของอินโดนีเซียค่ะชื่อเจงลอต
ที่อยู่ตรงข้างหน้า อ๋อ
แต่เราอะทำให้เขาน่ารักขึ้นจริงๆแล้วเจงลอตเนี่ยจะเป็นผี
ค่ะ อืม
เป็นผอมๆเล็กๆแล้วก็ตัวเล็กๆค่ะก็คือถ้า
ค่ะ
ด้านในความเป็นไทยเนาะก็เปรียบเทียบเหมือนลูกกรอก
ค่ะ อ๋อแต่อันนี้คือทำมาเป็นน่ารักเลยนะคะ
นะคะ ใช่แต่เราก็จะคงเขาทั้งหมดคือเขาเป็นผู้หญิงผมยาวมีเล็บ
ค่ะ ค่ะ อื
ดูดเลือด
ม
อะไรเงี้ยค่ะเพื่อพอเราดัดแปลงเพื่อให้เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์เราก็จะพยายาม
ค่ะ ค่ะ อืม
develop เขาให้ดูยังมีเอกลักษณ์เหมือนเดิม
ค่ะ อา
นะคะแต่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงในบางอย่างที่ทุกคนเห็นปุ๊บก็ รู้ได้
ดูไม่น่ากลัวแต่ยังเป็น character ว่านี่คือผีอะไร
ใช่ใช่
อย่างถ้าคุณผู้ชมยังนึกไม่ออกเพราะว่านี่อาจจะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านให้ดูตรงกลางอันนี้คือ
ค่ะ ใช่อันนี้คือเปรต
ของไทยเลยค่ะนี่คือเปรตอะทุกคนน่าจะรู้จักเปรตเป็นอย่างดี
ของไทยค่ะ ค่ะ เราทีมดีไซน์ของเราก็พยายามจะพัฒนาดีไซน์ของเราให้เกินเหมือนแฟนตาซีเพิ่มหรืออะไรที่เกินที่ทุกคนคาดนะคะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากเชิญชวนให้ไปเล่นเกมผีค่ะ
อา
ตานีของเราจะไม่ใช่ตานี ที่ใส่ชุดสบายแน่ๆแต่เป็น
ที่เรารู้จัก อ๋อ
จุดๆๆแล้วกันค่ะ
มันดูมีอะไรโอ้ยพูดแบบนี้คือน่าเข้าไปมากคุณผู้ชม
ใช่แล้วเราจะมีแบบน่ารักแล้วมีแบบน่ากลัว นะคะ
เท่ากับว่าตัวของเกมอันนี้เนี่ยคือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่โลกของเกมมันเป็น multiverse ละกันนะคะคือใครที่อยากเข้าไปเนี่ยส่วนหนึ่งคือเข้าไปจะได้พบเจอกับ
ค่ะ ใช่ใช่
character ที่เป็นผีทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ใช่ ค่ะ
นอกจากการเล่นเกมแล้วเนี่ยมันยังมีส่วนอื่นๆที่สามารถเข้าไปจอยได้อีกไหมคะ
ได้ค่ะก็คือเราจะมีอีกตัวจุดที่บอกว่าเป็นจุดกลางเนี่ยเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมอื่นๆนะคะแล้วก็ เราสามารถเป็นจุดเชื่อมไป2ห้องนะคะห้องแรกคือห้องเล่าเรื่องผี
ค่ะ
นะคะห้องเล่าเรื่องผีเนี่ยก็ทุกคนจะเป็นอวตารเข้าไปในนั้นแต่คนที่เป็นคนเล่าวันนั้นเนี่ยเวลาเล่าอ่ะเราสามารถที่จะใส่เสียงเอฟเฟกต์เองได้
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
ปรับเอฟเฟกต์ได้ปรับเสียงได้
เหมือนกดแล้วมีเสียงหมาหอนนี่เหรอบู๊อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่สามารถทำได้
โอ้เพิ่มความน่ากลัว
ใช่แล้วก็สนุกกับคนเล่า
ค่ะ
นะแล้วก็จะควบคุมสถานการณ์ให้แบบวันนี้อยากให้หัวเราะอยากให้ตกใจอยากให้ตื่นเต้นอันนั้นห้องนั้นก็จะทำได้ซึ่งกิจกรรมนี้น่าจะมีเร็วๆนี้ค่ะจะใกล้แล้วเราอาจจะจัดในวาเลนไทน์ก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ล้อเล่น
ค่ะ อ๋อเป็น วาเลนไทน์แต่เป็นเรื่องผีโอ้น่าสนใจนะคะ
ก็คือมีค่ะก็ให้ติดตามทำเพจก็เดี๋ยวจะมีเรื่องนี้แน่ๆก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
อีกห้องหนึ่งก็คือเกมผีนะคะที่เป็นผีน่ากลัวที่เราจะต้องเข้าไปค้นหาคำตอบเป็นเกมหาประเด็นตามที่มัน
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนเก็บ RC อย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เก็บของอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจบ
อุ๊ยฟังแล้วน่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ แล้วก็ ค่ะเป็นเกมเล่น4คนค่ะ
ค่ะอ๋อเป็นเกมเล่น4คนเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญหมู่คณะที่สนใจเรื่องผี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเล่นเกมกันได้คือนี่ต้องบอกว่าจริงๆทางมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยดีไซน์เรื่องนี้ขึ้นมาเพราะเห็นว่ามันสามารถหยิบยกออกมาได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ผู้มาถามทางฝั่งนี้บ้างค่ะท่านดร.ชาลีดาเนื่องจากว่าพอพูดเรื่องผีแล้วเนี่ยทำไมทางองค์กรถึงสนใจว่า
ใช่ค่ะ ใช่
โปรเจกต์นี้น่าจะมีความเป็นไปได้แล้วสนับสนุนโครงการนี้อะคะ
ค่ะ คือพอพูดถึงเรื่องผีสำหรับคนไทยเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าเรามีจุดแข็งเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหลายครั้งที่เราทำสื่อไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าเป็นในรูปแบบต่างๆออกมาเนี่ยมักจะได้รับความสนใจจากต่างประเทศเนี่ยเป็นอย่างมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นอันหนึ่งที่เราสามารถดึงขึ้นมาให้เป็นตัวอย่างให้ผู้ประกอบการที่ทำด้านเกี่ยวกับสื่อดิจิทัลเนี่ยเห็นแล้วก็เข้าใจความสำคัญของการเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเอง
อืม
หรือว่าเราเอานวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการสร้างความสามารถในการแข่งขันของตัวเอง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ของบพข.ซึ่งเป็นหน่วยงานให้ทุนจริงๆเราสามารถให้ทุนไปที่ผู้ประกอบการได้โดยตรงเลยถ้าเกิดมีความสนใจที่อยากจะเอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมเนี่ยมาใช้พัฒนาธุรกิจเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในระดับเวทีโลก
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเราก็มุ่งหวังอยากจะดันผู้ประกอบการเนี่ยให้ไปสู่ต่างประเทศ
อืม
อย่างตรงโครงการนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่นักวิจัยเนี่ยมีองค์ความรู้
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้นั้นน่ะให้กับผู้ประกอบการ
ค่ะ
ซึ่งทุกโครงการที่ขอทุนจากบพข.ค่ะจะต้องมีผู้ประกอบการเข้าร่วม
อืม
ผ
อืม
ู้ประกอบการจะขอเอง หรือว่าจะเป็นร่วมกันกับนักวิจัย โดยให้นักวิจัยเป็นคนนำแล้วก็มหาวิทยาลัยรับทุน
ค่ะ
แล้วก็ช่วย ส่งข้อมูลหรือว่าส่งองค์ความรู้เนี่ยให้กับผู้ประกอบการในการทำธุรกิจ อันนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญของประเทศ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็น ข้อมูลที่เรามีรากฐานมีวัฒนธรรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าเรามาปรับโดยการใช้เทคโนโลยีนำอย่างเช่นเรื่องของ Multiverse แล้วก็ดิจิทัลแพลตฟอร์มหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเนี่ยเข้ามาเชื่อมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโอกาสและก็ช่องทางใหม่ ๆ กับผู้ประกอบการ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบพขไม่ได้สนับสนุนแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะคะบพขสนับสนุนอุตสาหกรรมที่เป็นอนาคตของประเทศอีกหลาย
ค่ะ
ๆ ด้านอย่างเช่น
อืม
อาหารมูลค่าสูง เรื่องของการแพทย์สุขภาพ
ค่ะ
เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องของดิจิทัล เรื่องของพลังงาน หรือแม้กระทั่งเรื่องของ ยานยนต์สมัยใหม่นะคะหรือว่า
ค่ะ
Future Mobility ค่ะ
แสดงว่าถ้านวัตกรหรือว่าผู้ประกอบการเองที่เขามีโครงการมีโปรเจกต์อยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยแต่ว่ามันสามารถทำให้เป็นรูปธรรมได้แต่ว่าไม่มีทุนอันนี้คือก็เดินมากันได้
ใช่ค่ะ
มาปรึกษามาสอบถามแล้วก็มาพิจารณาเรื่องทุนทีนี้หลายท่านอาจจะถามว่าแล้วต้องมีคุณสมบัติอย่างไรล่ะคะคือจะต้องแบบเอานักวิจัยมาอยู่ด้วยเลยไหมมีการชี้เป็น
ค่ะ
Data เยอะๆหรือเปล่าคือขั้นต้นต้องเป็นอย่างไรบ้าง
ขั้นต้นเนี่ย สิ่งแนวคิดหรือว่าโครงการที่จะมาขอทุนจากบพขเนี่ยมันจะต้องมีการพิสูจน์มาละ
ค่ะ
ว่ามันสามารถทำได้ในเชิงของ business ไม่ว่าจะมี
อืม
feasibility ด้านของการตลาดนะคะเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องของ
ค่ะ
finance แล้วก็ต้องมีต้นแบบหรือว่าองค์ความรู้ที่จะพัฒนาต่อขยายผล scale up หรือจะขอมาตรฐาน
อืม
หรือจะทดสอบตลาดหรือว่าจะพัฒนาโดยการต่อยอดกับต่างประเทศ โดยการดึงองค์ความรู้จากต่างประเทศเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามา
ค่ะ อืม
หรือเราอยากจะออกไปร่วมกับประเทศอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเป็นคนไทย
อา
คือเราเน้นในกลุ่มของผู้ประกอบการที่มีคนไทยเนี่ยถือหุ้นมากกว่า 50% นะคะ
ค่ะ
ในการที่จะมาขอทุนแล้วเพราะว่าเป็นทุนสำหรับคนไทย แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับนักวิจัย หรือว่าถ้าเกิดองค์กรของท่านใหญ่พอ
อืม
แล้วก็ท่านมีหน่วยวิจัยและพัฒนาอยู่ในองค์กรนั้น แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้อะไรบางอย่าง
ค่ะ
อยากจะ scale up แต่ไม่แน่ใจเพราะมันมีความเสี่ยง อันนี้รัฐ
อืม
absorb ความเสี่ยงให้โดยการให้ทุนท่านไปทดลอง
ค่ะ
scale up ไปทดลองขยายผล ไปทดลองทดสอบตลาด
อืม
หรือว่าท่านอยากจะรับเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามา แต่ไม่มั่นใจว่ามันจะเอามาใช้ได้ ก็ให้เงินวิจัยในการที่จะเอาเทคโนโลยีนั้นมาลองทดสอบกับระบบของท่านดู
ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่บพขให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นคุณสมบัติก็คือถ้าเป็นผู้ประกอบการก็ต้องเป็นคนไทยนะคะแล้วก็อาจจะทำงานร่วมกับภาครัฐ
อืม
ก็คือมหาวิทยาลัยหรือสถาบันวิจัย
ค่ะ
หรือว่าท่านไม่ เชี่ยวชาญในเรื่องการเขียน proposal ก็อาจจะให้มหาวิทยาลัยเป็นคน lead ก็คือเพราะองค์ความรู้อยู่ที่เขาแล้วก็ให้เขาส่ง
อืม ค่ะ
proposal
อืม
แล้วก็ท่านเข้าร่วม แต่ว่าในการที่จะร่วมขอทุนจากบพขเนี่ยท่านจะต้องมีการสนับสนุนร่วมด้วย ก็คือจะต้องมี
ค่ะ
In cash เงินสนับสนุนเนี่ย 10% ของงบประมาณที่ท่านขอทั้งหมด
อืม
หรือว่าจะเป็น
อืม
in kind อาจจะเป็นเรื่องของแรงงานเรื่องของการให้ใช้
ค่ะ
facility ต่างๆของท่านอะไรเงี้ย
อืม
10% ก็คือจะมีส่วนที่ท่านสนับสนุน 20% แล้วก็เราออกให้
ค่ะ
80% ค่ะ
ฟังดูแล้วน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับนวัตกรในยุคนี้เพราะจริงๆเรื่องของไอเดียมันโลดแล่นมากเลยนะตอนนี้นี่คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
present ทีนี้ท่านคณบดีคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราทั้งหมดมีทั้งเสื้อมีทั้ง
ค่ะ
figure อันนี้เนี่ยนอกจากเราทำออกมาเป็นหน้าตาของลักษณะของเป็น multiverse แล้วสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ยหลายท่านบอกว่าสนใจมีหาซื้อไหมคะ
มีค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็ไปที่เพจเราได้เลยค่ะ
อืม
Mythophobia ค่ะก็คือสะกดคำนี้นะคะ
ค่ะ อ่า
ได้ก็คือเป็น Facebook Page ของเรา
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าอยากเล่น Metaverse ของเรานะคะไปที่เว็บไซต์ mythophobia.com นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าสั่งซื้อทุกอย่างเราไม่ได้มีแค่นี้ค่ะเสื้อมีหมวกค่ะหมวกเราสวยขอขายของ
โอ้มีเยอะกว่านี้ ค่ะ อ๋อ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
แต่ตอนนี้ทำเป็น prototype อยู่นะคะถ้าเผื่อแบบว่าเราเห็นคนสนใจเยอะ
ค่ะ อืม
ก็จะผลิตเยอะใช่ใช่เราจะมี
อาจจะมีการผลิตเพิ่ม
prototype หลายๆตัวค่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแท็กกระเป๋า
ค่ะ กระเป๋า อ่า
มีเข็มกลัดตอนนี้ที่มีเลยแล้วก็มี
อันนี้ค่ะ ค่ะ
กาชาปอง
อ๋อ
ก็มีเลยค่ะ มีให้เลือกได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีอีกหลายอันมาก
ค่ะ อีกหลาย item มากแต่สิ่งที่น่าสนใจที่หลายๆท่านเนี่ยอาจจะดูหน้าจอทีวีอย่าง
<laughs> ใช่ใช่
figure ตัวนี้ค่ะคือหลายท่านบอกไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะอย่างเปรตอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หลายท่านที่ถามนะคะมีทาง Facebook ถามว่าสีเขียวๆนั่นคืออะไรคะท่านคณบดี
กระสือค่ะ
อันนี้คือกระสือเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนปล่อยพลังอะไรสักอย่างแต่นี่คือเส้นผม
ใช่ เส้นผมที่สะบัดได้ค่ะ
อ๋ออันนั้นคือตับไตไส้พุงเหรอคะที่ลอยอยู่อ๋อเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนี่มันเป็นอีกหนึ่งไอเดีย
ถูกต้องค่ะใช่ ค่ะ
ทีนี้ในอนาคตอะค่ะ เรื่องของเกมเรื่องของแพลตฟอร์มอันนี้เรื่องของ Metaverse อันนี้เนี่ยมันจะมีการพัฒนาในอนาคตอีกไหมคะในขั้นตอนต่างๆหรือว่าอาจจะมี option ใหม่ๆเปิดเพิ่ม
มีค่ะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงที่อยากให้ทุกคนเข้าไปลองมีคอมเมนต์มีอะไรที่มีปัญหาก็ทักมาบอกได้เลยนะคะเราจะมีช่องทางให้บอกว่าเจอแล้วเล่นเจออะไรอะไรเงี้ยอยู่ในช่วงทดลองเราจะมีระบบ
อ่า ค่ะ อืม
NFT
ค่ะ
นะคะที่ทดลองในระบบของการซื้อขายในระบบดิจิทัลนะคะซึ่งก็จะทำให้เกิด
อืม
การซื้อขายอยู่ในระบบนั้นได้หรือในอนาคตอาจจะร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆหรือมาทำกิจกรรมกันในนั้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม
ก็เหมือนเป็น นอกจากเราจะได้ความรู้แล้วก็จะเป็นระบบหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นของประเทศไทยที่น่าจะขยายได้แล้วก็ทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างค่ะ
ค่ะ อืม เชื่อว่าจริงๆในอนาคตเราอาจจะไม่ได้หยุดแค่ผีในภูมิภาคอาเซียนนะคะเพื่อเป็นการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอาจจะมีผียุโรปอาจจะมีผีทางฝั่งอเมริกาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าท่านใดที่สนใจก็เข้ามาในนี้คือเข้ามาลองก่อนแล้วคุณจะได้สัมผัสว่าจริงๆเนี่ยเรื่องผีมันไม่ใช่แค่เรื่องของนามธรรมหรือสิ่งความเชื่ออย่างเดียวมันเป็นเรื่องของการจับต้องได้และสร้างเงินได้สุดท้ายค่ะในฐานะของทางตัวของบพขเองค่ะหลายๆท่านที่บอกว่าถ้าอยากจะขอทุนหรือว่าอยากจะเข้ามา
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
อยากให้บพข.สนับสนุนเนี่ยช่องทางไหนได้บ้างคะที่จะติดต่อ
ค่ะก็ง่ายที่สุดเลยค่ะก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของบปข.ได้นะคะก็คือ
ค่ะ
pmuc.or.th นะคะในนั้นจะมีตัวอย่างโครงการต่างๆที่เราให้การสนับสนุนไปในอุตสาหกรรมต่างๆของประเทศท่านก็จะเห็นภาพว่าการสนับสนุนของเราเป็นยังไงแล้วก็จะมีข้อมูลเรื่องของ ขั้นตอนวิธีการในการที่จะส่งข้อเสนอโครงการนะคะแล้วก็แผนงานต่างๆที่เราเปิดรับสมัครนะคะ
ค่ะ ค่ะระยะเวลาในการให้รับสมัครนี่คือได้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
จริงๆเรามีรอบอยู่ค่ะแต่จริงๆท่านสามารถที่จะสมมติว่าท่านอยู่ในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็สนใจเรื่องนี้เราก็จะมีคนที่ประสานงานอยู่ท่านสามารถอีเมลเข้ามาถามได้เลยแล้วบางทีเราสามารถนัดพูดคุยกันนะคะแล้วก็ถ้า
ค่ะ ค่ะ
proposal ของท่านแล้วก็ธุรกิจของท่านมันมีความน่าสนใจแล้วก็ส่งผลกระทบกับประเทศเนี่ยในเรื่องที่เรามองแล้วว่าเป็นประโยชน์เนี่ยเราสามารถที่จะให้ทุนก็คือไม่จำเป็นต้องรอ
ค่ะ ค่ะ
รอบในการขอทุนได้เลยค่ะ
อย่างนี้ผู้ประกอบการหรือว่ากลุ่มสตาร์ทอัพเองตอนนี้คือยิ้มแก้มปริแล้วนะคะนี่คือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ต้องบอกว่าหลายท่านอาจจะคิดว่ามันอาจจะดูเหมือน
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะหยิบจับได้ในตอนแรกแต่เราสามารถนำความเชื่อนั้นมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้จนกลายเป็นรูปธรรมแบบนี้ที่เราเห็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้สนับสนุนด้วยนะคะเพราะว่าบางทีโครงการต่างๆใหญ่ๆเนี่ยถ้าหากไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีและก็จริงจังบางทีมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพร
ค่ะ
กาญจนภูมิค่ะท่านคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยศิลปากรและหัวหน้าโครงการนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.ชาลีดาบรมพิชัยชาติกุลค่ะรองผู้อำนวยการด้านกลยุทธ์วิจัยนะคะหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือว่าบพข.นะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณค่
มากค่
ขอบพระคุณ
ะ
ะ
ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเรื่องผีนั้นไม่ใช่อยู่แต่ในจินตนาการของเรานะคะถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่เคยเห็นจับต้องไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะถึงแม้จะอยู่ในจินตนาการเอาออกมาค่ะทำให้มันเป็นมูลค่าทางการศึกษาทำให้เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นะคะนี่คืออีกหนึ่งประเด็นค่ะที่เป็นไอเดียในการทั้งสร้างเงินสร้างจินตนาการเพื่อเป็นการขับเคลื่อนประเทศนะคะในช่วงคุยกันวันใหม่วันนี้ฝากไว้นะคะเรื่องผีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาพบกับความน่าสนใจในช่วงสีสันวาไรตี้ครู่เดียวค่ะ